ขี้หมูแน่เลยว่ะ
ผมว่าพี่อ่ะ
เชื่อไหมผมว่าผม
กูเลย
เชื่อกูดิคนแบบเนี้ยไว้ใจไม่ค่อยได้
ใช่เหรอ
เออ
เขากว้างทุกข้อ
มึงด้วยไว้ใจไม่ค่อยได้
มึงเนี่ยแหละที่กูไม่ไว้ใจตอนนี้ สวัสดีทุกคนครับนี่คือช่อง NR Variety และวันนี้เรามาเล่นเกมอีกแล้วใครคือ
ครับ
spy ใครเอาฤาษีมาเนี่ย
มึงออกมาจากป่าวะเนี่ย
หนาว
อ้าวนี่คือช่องใหม่คุณผู้ชมครับก็ใครยังไม่ได้กด Subscribe ช่วยกดให้ NR Variety ด้วยนะครับอ้าววันนี้นะครับผมมีหมูมานี่เป็นครั้งที่2แล้วที่เราจะมาเล่นเกมนี้แต่ว่ากับ NR นี่คือครั้งที่3เคยเอาไปเล่นในเวฟุตบอลมา
ใช่
นะผมก็คือเกมใครคือ spy เป็นเกมที่หลายๆคนคุ้นเคยอยู่แล้วแต่ว่าหลังจากที่เช็ค feedback เนี่ยเหมือนกติกาของเราจะแตกต่างจากที่หลายๆคนเคยเห็นมาอันนี้ก็ต้องอธิบายไปก่อนซึ่งเราขออนุญาตยึดแบบเดิมด้วยกันเพราะว่าที่เราเล่นกันเนี่ยรู้สึกว่าความสนุกมันคือว่าเราไม่รู้ตัวว่าเราอ่ะคือ spy หรือเราคือคนส่วนมาก
ใช่ ถูกต้อง
กฎกติกาในวันนี้เหมือนเดิมเลยจะแข่งกันทั้งหมด4รอบในแต่ละรอบก็จะมีหัวข้อก็จะสุ่มกันแต่ละคนก็จะได้สิ่งที่ตัวเองเป็น3คนจะได้เหมือนกันอีก1คนที่แตกต่างคนนั้นคือ
เออ
spy แต่ระหว่างนั้นน่ะก็คือแบบมันไม่มีใครรู้ว่าตัวเองเป็น spy เราจะวนกันทั้งหมด3รอบต่อ1ครั้ง
ฮะ
ครับ
นะผมให้อธิบายตัวเองโดยต้องพูดเป็นความจริงออกมาถ้าเกิดตอนเฉลยออกมาปุ๊บแล้วพบย้อนหลังว่าเฮ้ยที่พูดมาไม่มีสาระนี่คือโดนกระทืบปาก
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ การนับคะแนนในแต่ละรอบเนี่ยคนที่ไม่ใช่ spy ถ้าชี้ตัวถูกว่าใครคือ spy เนี่ยนะครับก็จะได้1คะแนนแต่ถ้าเกิดรอบนั้น spy รอด spy จะได้2คะแนนจบ3รอบผู้ชนะไม่มีหรอกแต่ใครได้คะแนนน้อยสุดโดนลงโทษเราลงโทษเหมือนเดิมถ้าคุณคือ spy คุณต้องโดนกดน้ำแล้วทุกอย่างมันคือการสุ่มนะเพราะอย่างรอบก่อนก็จะมีคนบ่นว่าโอ๊ยทำไมเป็น spy ตั้งหลายรอบดวงล้วนๆมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเกมใครคือ
เออ ดวง
spy เชียร์ใครก็คอมเมนต์มาได้คิดว่าใครจะชนะก็มารอลุ้นกันนะครับ
ครับ
หัวข้อความสัมพันธ์
แก
ใครเริ่มก่อนดีอะ
ผมเลยก็ได้อะไปไหนด้วยกันทุกที่
เฮ้ความสัมพันธ์ของมึงเลย
มีไปเดทบ้าง
อืม
ความสัมพันธ์ของผมชีวิตเราไม่จำเป็นต้องมีแค่คนคนเดียว
ไปได้ได้
ความสัมพันธ์ของผมอยู่ด้วยกันได้
จริงเหรอ
ความสัมพันธ์ของผมเนี่ยซื้อของขวัญเซอร์ไพรส์กันได้ เออ มึงดิมึงเอาทำไมล่ะ
อีเหี้ยมึงเลี้ยงไม่ถูกอ่ะเนี่ย
ความสัมพันธ์ของผมเนี่ยเป็นเหมือนคู่รักกัน
ไอ้ยี่เด็กชอบพูดอะไรกำกวมด้วยไอ้เหี้ยตัวดีเลยกูบอกให้ไอ้เหี้ยหมูอะ
อะไร โอ้พี่ก็ไม่ต่างกันหรอก
ความสัมพันธ์ของผมมันมีความรู้สึกที่เรียกว่ารักอยู่ในนั้น
ความสัมพันธ์ของผมเนี่ยบางทีเขาก็ไปนอนด้วยกันนะ
ความสัมพันธ์ของผมเนี่ยไปไหนมาไหนด้วยกันได้ในวันวาเลนไทน์
มึงเอางี้เหรอ
ความสัมพันธ์ของผมเนี่ยเหมือนข้าวใหม่ปลามัน
ความสัมพันธ์ของกูอะไปไหนมาไหนด้วยกันได้ในวันลอยกระทง เหี้ยไหมอย่างงี้
ก็ได้ก็ได้
ไม่ได้โอ้โหแบบว่ามันกว้างไปเล่นแบบนี้เล่นพวกใจสอบใจไม่ถึงกัน
เออ
จิ้มมาเลย
ความสัมพันธ์ของผมเนี่ยมันคงเป็นเรื่องที่ดีถ้าได้รับประทานอาหารร่วมกัน
พอกับกูเลย กว้างกับกูอีก
ความสัมพันธ์ของผมเนี่ยบางทีมันก็เลิกลากันได้
พบแล้วนี่หว่าความจริงกูเห็นนะถ้าก็เล่นกันแบบเดือดๆเขาชี้ถามมาได้ด้วยนะแล้วเอาไหม
ลองดู
หรือว่าไว้รอบหน้า
ลองรอบนี้เลยก็ได้เดี๋ยวเราเเผื่อถูกใจ
ร รอบหน้าดีกว่าผมว่า
ถามใครก็ได้คนละรอบอ่ะกูถามมึงเนี่ยแหละ
เออ
ความสัมพันธ์ของมึงเนี่ยก็มีเซ็กกันไหม
สามารถมีได้นะ
<laughs>
เอาผมขอถามเหมือนกัน
ถามใคร
ถามบอสความสัมพันธ์ของมึงเนี่ยชอบ
อันนี้หมายถึงเกมหรือว่าอะไรถามก่อนอ๋อโอเค
เกม
เกมนะเกมนะโอเค
โอเค
ความสัมพันธ์ของมึงเนี่ยชอบอยู่กัน2 ต่อ 2ไหม
ก็ชอบนะ
ถามไอ้บอสแล้วกันเพราะว่าพี่นิกน่าจะชัวร์แล้ว
เชื่อกูดิคนแบบเนี้ยไว้ใจไม่ค่อยได้
ใช่เหรอ
เขากว้างทุกข้อ
มึงด้วยไว้ใจไม่ค่อยได้
มึงเนี่ยแหละที่กูไม่ไว้ใจตอนนี้
ความสัมพันธ์ของมึงอ่ะคนอื่นอ่ะเขารู้ไหม
ถ้าเราบอกเขาก็รู้ถ้าเราไม่บอกเขาก็ไม่รู้
ถามได้เหี้ยมากดิ
เออ กูถามได้เยี่ยมมาก
ถามได้เหี้ยมาก
ผมถามพี่หมูความสัมพันธ์ของพี่เนี่ยมันต้องแบบเป็นชายหญิงหญิงชายชายชายหรืออะไรยังไง
ได้หมด
ไม่ซ้ายสุดก็ขวาสุดนี่แหละ
เอาผมได้แล้วผมเลือกได้แล้วผมจะเลือกใคร
หัวเลยนะ
หมดเลย
เอาเลยเอาเลยมา
อ่ะ1 2 3แล้วชี้ไปที่คนนั้นนะ
ได้
มา1 2 3
โอ้โหผมเลยเหรอ
มึงเลือกใครเลือกไอ้หมูอ่ะ
ผมเลือกพี่หมู
สามคนเลือกบอส
เลยบอส
มีไอ้บอสเลือกไอ้หมูอ่ะเดี๋ยวเราเฉลยพร้อมกันเหมือนเดิม
ได้
ความสัมพันธ์ของผมก็คือ
เออ
โอเคนับให้หน่อยมา
3 2 1
ความสัมพันธ์ของผมก็
ความสัมพันธ์ของผมก็คือแฟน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 
แฟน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 
อ้าว
พี่หมูอะไร
แล้วมึงอ่ะ
ชู
เอ้ยนี่ผมได้ดิ
กูบอกแล้วไอ้นี่ตัวเหี้ย
ผมได้เว้ย
มึงคิดว่ากูเหมือนมึงเหรอ
ใช่จะดีถ้าได้ไปไหนมาไหนด้วยกัน
โอ้
อ๋อแบบ
ไอสัตว์ที่ไม่รู้ตัวเองว่าเป็น spy
ไม่รู้
แล้วก็นั่งอย่างมีความสุข มึงอย่าเอาชีวิตจริงมาเข้าร่วมดิ
แล้วเอามาทำไมข้อเนี้ย
เอาอ่านให้มึงชู โอเคข้อแรกไอ้บอสได้1คะแนนคนเดียว
เฮ้ย
หัวข้ออะไรครับ
เป็นนักมวยปล้ำครับพี่เฮ้ย
นักมวยปล้ำ
โอ้ย
อ่ะเดี๋ยวผมชนะผมเริ่มก่อนให้แล้ววนไปที่กุ๊ก
ได้
ได้
นักมวยปล้ำของผมคนนี้เนี่ยเขาเคยคว้าแชมป์โลกหลายสมัย
คอมเมสซี่ได้เลย
ผมระบุเลยแล้วกัน
เฮ้ยอย่างนี้ดีไหม
นักมวยปล้ำของผมเนี่ยช่วงเวลาหนึ่งเขา ไม่ได้ นักมวยปล้ำของผมเนี่ย
โอ้ย อะไรวะ
ยากว่ะ
ใจถึงหน่อยใจถึงหน่อย
เขาใส่กางเกงในตัวเดียวในการปั้ม
คนเหี้ยอะไรใส่3ตัวแล้ว หมายถึงว่าทรงกางเกงบางคนเป็นขายาว
ทรงกางเกง ใช่
นักมวยปล้ำของผมเนี่ยเป็นไซส์ใหญ่
เคยเห็นเขาเหรอ
หมายถึงตัวหมายถึง
อ๋
อ๋อโอเค
ตัว
อ
ลำตัวนักมวยปล้ำของฉันเคยแสดงภาพยนตร์
แม่งเล่นกับทั้งวงการ ดังไม่ดังอีกเรื่องนึง
นักมวยปล้ำของผมเนี่ยเขาเคยมีทั้งบทบาทที่ดีและไม่ดี
นักมวยปล้ำของผมเนี่ยเป็นขวัญใจมหาชน
นักมวยปล้ำของผมเนี่ยเคยอยู่ WWE
มึงอะมหาชนเฮียอะไรดีๆดิ ใจถึงหน่อยเธอดูเฮียเป็นตัวอย่าง
ได้เลยเฮีย
เอางี้นักมวยปล้ำคนนี้เนี่ยผมเคยดูแล้วคือเคยเห็นเขาอยู่ร่วมเฟรมกับ Triple H นี่ถ้าคนละคนกับกูเป็น
ใจ
Triple H นี่เฮียเลยนะกูพูดอะไรออกไปวะเนี่ย
พูด Triple H ออกมาทำไมอ่ะ
นักมวยปล้ำของผมเนี่ย ชื่อตอนเข้าวงการใหม่ๆ กับชื่อที่เขาใช้ปัจจุบันอ่ะคนละชื่อกัน
นักมวยปล้ำของผมเนี่ยตอนเนี้ยหัวโล้น
โอ้โหนี่เปิดสุดๆเลย
นี่กูไกลเลยรอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวกูว่ากูรู้แล้วใครเป็น spy ตอนเนี้ย
ผมก็เหมือนจะรู้แหละ
นักมวยปล้ำของผมเนี่ย
เออ
เขาเรียกว่าอะไรนะใส่เนี่ยสนับศอก
ศอกอ่ะ
สนับศอก
นักมวยปล้ำของผมมีรอยสักนะ
โอเค โอเค ครบไหมนี่
ครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้ว
ถามไหมอยากถามไหม
มีใครอยากถามอะไรใครไหม
ถ
กูคำไม่ถูกเลยเนี่ยตอนนี้
ามพี่นิก
เออ
กูตกเป็นผู้ต้องสงสัยเหรอเนี่ย
มันค่อนข้างชัดในบางอย่างตอนที่ผมแบบพูดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นะ
แล้วพี่เหมือนสงสัยอะเอ๊ะ
มหาชนเฮียอะไรดีๆดิใจถึงหน่อย
ใช่ใช่มันแปลกมากเหมือนกัน
ไม่เคยเป็น spy กันเลยไม่รู้
ขอถามพี่นิกว่านักมวยปล้ำของพี่เนี่ยใช้ท่า Rock Bottom ไหม ขอถาม
แล้วห้ามโกหกด้วยนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเคยใช้หรือเปล่าหรือเรียกว่าอะไร
อ่า
ไม่แน่ใจ อ๋อ
ผมถามพี่นิกนักมวยปล้ำพี่เนี่ยใส่แบบนี้เหมือนของพี่หมูไหม
ใส่ดิเพราะเวลาเขาใช้ท่าไม้ตายเขาก็ต้อง
เอ้ย
ผมว่าชัดแล้วแหละ
กูถามไอ้หมูแล้วกัน พวกมึงได้แต่ล็อกเหรอ กูไม่เคยเป็น spy กูทำตัวไม่ถูก
อ๋อนี่คือครั้งแรกเลย
เออใช่เขาเป็น
ใช่
spy ครั้งแรก
แล้วดูแม่งถามกูดิ Rock Bottom มึงให้กูทำไง ไอ้เหี้ย
มาโหวต
1 2 3
ชี้ไม่ได้ใคร
กูชี้ตัวเองไม่ได้ เอาเฉลยมา
มา
3 2 1
นัก
นัก
นักมวย
มวยปล้ำ
มวยปล้ำ
ปล้ำ
ของ
ของผม
ของผม
ผมก็
คือ
คือเดอะล็อก
คือเดสบาติสต้า
โอ้
คือมันเป็นอย่างนี้กูก็คิดว่าตัวเองอาจจะเป็น spy ได้
อ่า
แต่กูคิดว่าพอกูได้บัตติสต้ามากูก็คิดว่าถ้าคนอื่นจะไม่เหมือนกันแม่งคงเป็นแนวแลนดี้ออตัน
อ๋อ
เป็นแบบยุคเดียวกันเฮ้ยเปิดสวยแล้วเล่นหนังไอ้เหี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
ก็นี่นะนักมวยปล้ำอะแม่งเล่นหนังทุกคน
นี่ล่าสุด Fast 9ไม่รู้เรื่องไง
อ่า
นอนดูอยู่โรงพยาบาลมันติดโควิดจังหวะจอห์นซีน่าเปิดตัวกูกระโดดลงจากเตียงเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย แต่
มึงลุก กูช็อกกว่านั้นอีกมึงน้องชายวินดีเซลเหรอเนี่ย
ใช่
แล้วก่อนนะตอนนี้ 2110 กูเปียกแล้วแหละดูทรง
ถูกต้องฮะ
สิ่งนี้เชื่อมโยงกับเด็กหูกว้างมาก
เกี่ยวกับเด็ก
หัวข้อคือเกี่ยวกับเด็กสิ่งนี้เกี่ยวกับเด็กใช้คำนี้ได้สิ่งนี้ที่เกี่ยวกับเด็กของผมเนี่ยมันมีมากกว่าหนึ่งสี
อุ้ยฉลาดมากอยู่อ่ะ
สิ่งนี้ของผมเนี่ย
มึง
อ่ะเปิดเลยแล้วกัน
เออ
กินได้
เหี้ยอยู่นะ สิ่งนี้ที่เกี่ยวเด็กของผมเนี่ยมีทั้งในรูปแบบของแข็งและของเหลว
สิ่งนี้ของผมเนี่ยมันเป็นแบบดึงดืดอะ
<laughs> ดึงเดือด
ดึงเดือด
ดึงดืด
สิ่งที่เกี่ยวกับเด็กของผมเนี่ยหาซื้อได้ง่ายไม่ใช่ของที่หายากอะไร
ไอสิ่งที่เกี่ยวกับเด็กของผมเนี่ยผิวสัมผัสมันจะนุ่มๆหน่อย
สิ่งที่เกี่ยวกับเด็กของผมเนี่ยเด็กๆทุกคนชอบเล่น
สิ่งนี้ของผมเนี่ยราคาถูก
สิ่งที่เกี่ยวกับเด็กของผมเนี่ยแม้ว่ามันจะเกี่ยวกับเด็กแต่ผู้ใหญ่ก็สามารถ enjoy กับมันได้
สิ่งที่เกี่ยวกับเด็กของผมเนี่ยนอกจากหาซื้อแบบที่ไอ้นี่แล้วเรายังสามารถทำขึ้นมาเองก็ได้
สิ่งนี้ที่เกี่ยวกับเด็กของผมเนี่ยใช้มือเป็นส่วนประกอบในการเล่นมันอะ เอาบางอย่างใช้ตีนถูกไหม
สิ่งนี้ของผมเนี่ยมีขายในเซเว่น
ครบแล้วนี่ถูกไหม
ครบแล้วครบแล้ว
เอาไงจะโหวตเลยไหม
หมดเลยหมดเลยไหม
หมดเลย
กูไม่รู้แล้วตอนนี้ยี่กูระแวงมากเลย ผ่านเกมก่อนที่กูไม่กล้าห้าวแล้ว อ่ะมาโหวต1 2 3
เหี้ย กูยังต้องใส่ตัวกูเองเลยเมื่อกี้
เขาเปิดมาเป็นของกิน
อันนี้เล่นอยู่ได้
ไอ้เหี้ยจริง
กูรู้แล้วกูตากแน่พยายามดึงว่าไอ้เหี้ยมันต้องเป็นสลามแน่เลย คิดในหัวเล่นรู้ไหมของผมคือเหี้ยอะไรขี้มูกไอ้สัส
อ่ะของพวกเราเป็นเยลลี่
เยลลี่นะเยลลี่
ไอ้นี่เฉลยไม่รอคิวเลยไอ้สัตว์
อ๋อ
ไอ้เวรไอ้พวกมึงสองคนรอดแล้วนี่หว่านี่ตาสุดท้ายเป็นกูกับแม่งแล้วเนี่ย
เออว่ะ
กูกับมึงแล้วตอนเนี้ย survivor รอบนี้หัวข้อก็คือเสียง
ครับผม
เสียงของฉันก็คืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมใครจะเริ่ม
ผมเอง
มา
โหหนวกหูเลยแหละเสียงของผมอ่ะ
โอเค
พี่เป็นไรพี่กุ๊กพี่เป็นไร
เหมือนมันไกลๆว่ามันจะจบแล้ว
เสียงของผมเนี่ยบางทีก็ค่อยๆมา
ไอสัตว์แม่งจบแล้วจริงด้วย
เสียงของผมเนี่ยที่มาของเสียงเนี่ยมันเหมือนกับแบบมันไม่ได้ว่าหาได้ง่าย
เสียงของผมเนี่ยมันจะบางทีมก็แบบดังแบบหลายที
เสียงของผมเนี่ยดังแบบปัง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 
เสียงของผมเนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่ชอบ
แต่เสียงของผมเนี่ยบางคนเขาก็ชอบ
เสียงของผมเนี่ยนึกถึงภาพจำมันเลยนะแบบเวลาเราพูดถึงสิ่งนี้เรานึกถึงอ่ะมันจะชอบแบบเป็นสีแดง
ๆที่พวกกูวะ เสียงของผมเนี่ยเกี่ยวข้องกับเทศกาล
เฮ้ย
เสียงของผมเนี่ย ไอ้เหี้ย บางทีก็เกิดขึ้นตอนกลางคืนบางทีก็ตอนกลางวัน
เสียงของผมเนี่ยบางทีมันก็สร้างความสุขสร้างความสนุกได้
เสียงผมเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
ไอ้เหี้ย
ผมว่าผมเหมือนคนอื่นอยู่
กูตอนแรกกูกลัวกูไม่เหมือนใครแต่คนที่ผมรู้สึกไม่เหมือนผมอ่ะคือพี่
กูมีแล้วกูมีในใจกูมั่นใจด้วยข้อนี้นับนะ
นับ
1 2 3ค่อยๆมา
ไอ้เหี้ย
ปัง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 
เฮ้ยกูเหรอวะ
3 2 1
เสียงของผมก็คือปาทัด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 
อะไรนะ
ตด
แต่ค่อยๆมาแล้ว
ผมก็ว่าอยู่เสียงแปลกๆว่า
อ้าวจบนะครับผมสรุปคะแนนรอบนี้นะไอ้บอส
4เต็ม
โอ้โห
ไอเด็กเนิร์ดผม2ไอ้หมู 3
สอง
สอง
2ไอ้กุ๊ก1
ผมหนึ่ง
อุ้ยกูดีเดฟบัตติต้าเมื่อกี้ว่ากูโดนแล้วอ่ะคราวนี้คือมิกมันเตรียมมา5ข้อมันเสียดายอยากให้เราเล่นเราจะไม่ยกเลิกกฎเดิมที่กุ๊กโดนลงโทษ
ครับผม อ่าฮะ
ถือว่าขอความใจถึงแล้วกันรอบนี้ถ้าใครได้คะแนนน้อยสุดอะแต่ถ้าเกิดได้น้อยสุดมีเท่ากันเนี่ยก็คือรอดไป
อ่ารอด
อ่า
แต่ถ้าเกิดมีใครได้คะแนนน้อยที่สุดเนี่ยหรือ spy แม่งโดนจับได้ขึ้นมาเนี่ยโดนลงโทษด้วย
โดนลงโทษด้วย
แต่ถ้าเป็นเฮียกุ๊กโดนซ้ำนี่คือ
โอ้โห
กดน้ำนานกว่าเดิมอีก โอเคไหม
โอเคโอเค
อ่ะไหนๆเตรียมมาแล้วมาเอามาเล่นกันรอบพิเศษรอบที่5ใครก่อนไอ้หมูยังไม่ได้เริ่มเลยวันนี้เริ่มก่อนไป
ตัวละครของผมเนี่ยกล้ามใหญ่
ตัวละครของผมเนี่ยกูเอาแบบใจถึงเลยนะ
วันวัดมันเลย
พระเอกแน่เป็นไงเอากูใจถึง
ตัวละครของผมเนี่ยขับรถเก่ง
ทำไมตัวกูมันไม่เหมือนไม่ ตัวละครของผมเนี่ยทำงานเป็นแก๊งอะทำงานเป็นทีม
ตัวละครของผมเนี่ยเป็นอาชญากร
นักแสดงที่เล่นเป็นตัวละครของผมเนี่ยอยู่ในจักรยานมาเวล
จักรวาล
ตัวละครของผมเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับครอบครัว
ตัวละครของผมเนี่ยหัวโล้น
มาขนาดนี้แล้วตัวละครของผมเนี่ยชอบใส่เสื้อแขนกุด
รอบสุดท้าย ตัวละครของผม
เออ
ถือว่ามีพี่น้อง
ตัวละครของผมเนี่ยไอ้หนังที่เขาเล่นเนี่ยมีภาคต่อมากกว่า3ภาคขึ้นไปเนี่ยอย่างน้อย2ค่าย2จักรวาล
ตัวละครของผมเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุด
มีท่านชัชชาติด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยครบแล้วนี่หว่า
ครบแล้ว
ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยอ่ะ
เชื่อไหมผมไม่รู้อะไรเลยจากพี่ไงบอสอ่ะผมรู้สึกว่าพี่ก็ตัวหนึ่งไอ้บอสก็ตัวหนึ่งผมก็ตัวหนึ่ง
แสดงว่ารู้ใช่ไหมว่าเป็นตัวอะไร
ใช่
ไม่แต่ผมมีนะที่ต่างอะ
แล้วมึงมองกูไปอ่ะ เอาวนเลยไหม
หมดเลยหมดเลย
เอานะได้นะคำตอบกูไม่รู้หรอกกูก็สุ่มเหมือนกัน
ได้แล้วได้แล้ว ผมว่าผมได้แล้วตอนเนี้ย
1 2 3 ขี้หมูแน่เลยว่ะ
ผมว่าพี่อ่ะ
เชื่อไหมผมว่าผม
เออกู1 2 3ตัวละครของผมก็คือโด
ละครของผม คูริลิน
โดมินิคทอเรโต
อะไรนะคูริลิน
คุณลุ ไอ้เหี้ย
หัวโล้นดี
โอ้โห
คูริลิน
แต่ถือว่าสวยตรงหัวโล้นใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ดีๆไม่บอกมีจุดอยู่ตรงหน้าผาก
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราค่อยปิดท้ายคลิปนี้ด้วยบทลงโทษ
ครับผม
นะครับผมแต่วันนี้ครับผู้แพ้ในแพ้คือไอ้กุ๊ก
กูสวยจริงๆมีหมูท้ายเพจ
เอ้ยแต่ไม่ดิรอบเมื่อกี้มีคนอื่นทายผิดด้วยนี่
ผมก็ทายผิด
อ๋อเท่ากับว่ามึงก็โดนแค่ละลอกเดียวเพราะว่าได้0 คะแนนโอ้มีกูได้คะแนนอยู่คนเดียวรอบเมื่อกี้
งั้นพี่โดนไป
เอาอีสัตว์ เอา
จะแข่งทำไม
ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกมใครคือ
ครับ
spy วุ่นวายชิบหายเลยวันนี้นะฮะ
วุ่นวายจริง
อ่ะก็ประมาณนี้หรือว่ามีอะไรก็ลองแนะนำกันมาได้
ครับผม
นะครับผมก็ช่อง NR Variety ถือเป็นช่องใหม่นะคุณผู้ชมฮะก็อย่าลืมกด
ใช่
Subscribe ถ้าชอบก็แนะนำแล้วก็กด Subscribe กดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆกดแชร์ด้วยก็ได้นะครับถ้าคุณดูอยู่ใน YouTube ตอนนี้เรามีเพจแล้วนะ
ฮะ
ชื่อเพจ NR Variety นะครับและถ้าเกิดดูอยู่ในเพจเราก็มีใน YouTube แต่ในเพจเนี่ยเหมือนเอาเพจเดิมที่เป็น NRsport ทำตอนเพจปลิวมาใช้
ครับ
อัลกอริทึมพังพินาศมากอะลงคลิปนี่แบบคนกดไลค์ติดตามมันอยู่ 20,000 กว่านะแต่ยอดวิวหลักร้อย
ครับ ค่อยได้ทำอะไรแล้วไงตอนนี้
ใช่ใช่ยังไงก็เข้าไปสนับสนุนกันได้นะครับผมก็ตอนนี้มี
ครับ
2 ช่องทางนะเดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะมี TikTok สำหรับ NR Variety นะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ดูใน YouTube กด Subscribe กันเยอะๆนะครับผมคอนเทนต์หน้าจะเป็นอะไรแล้วก็รอบต่อไป spy เดี๋ยวน่าจะมาอีกแน่นอนนะฮะมันสนุกดีเว้ย
มันดิ
ว่าเราต้องหาแบบเดิมพันอะไรที่มันสูงกว่านี้
เหลี่ยมกันไปเหลี่ยมกันมาสนุกดิ
มันคือสิ่งที่พวกเราถนัดแหละ
ใช่ใช่
ก็คือไม่จริงใจต่อกัน <laughs> เอาวันนี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปทิ้งท้ายด้วยบทลงโทษกันนะครับสวัสดีทุกคนครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าอย่าดื้อ
ครับไปครับ ผมหายใจไม่ออกครับพี่ตังครับ จะทำผมเลยครับพี่ ปล่อยผมไป อันนี้เนี่ยไม่เล่นไม่เหมือนแต่ผมเล่นเอง
ผู้แพ้
ไหนลองมา
อะไรอะไร
เดี๋ยวไม่ใช่ มาลองกันเลย
ไม่
มันร้อนด้วยเร็วๆมาลอง
ไม่
อ้าวทีแรกชวนก็ไม่เล่นแล้ว
เออ
แล้วผมชนะทำไมอ่ะ